ท่ามกลางความหลากหลายของกิจกรรมในงานสมัชชาและตลาดนัดคุณธรรมครั้งที่1ศูนย์คุณธรรมให้ความสำคัญกับครอบครัวในฐานะหน่วยเล็กที่สุดแต่มีความสำคัญมากที่สุดในการบ่มเพาะปลูกฝังคุณธรรมให้งอกงามขึ้นในสังคมจึงสนับสนุนให้มีกิจกรรมที่เสริมสร้างความดีความงามและความสุขสำหรับครอบครัวอย่างหลากหลาย งานศิลปะก็เป็นทางเลือกที่ดีในการพัฒนาเด็กโดยเฉพาะเมื่อเริ่มต้นจากตัวการ์ตูนที่เด็กส่วนใหญ่ชื่นชอบ
สื่อการ์ตูนเนี่ยมันมีศักยภาพที่น่าพิศวง เด็กเขียนรูปวาดรูปได้ก่อนการเขียนตัวหนังสือ เวลาเด็กเขานั่งเขียนการ์ตูนเนี่ยเด็กเขาจะมีอารมณ์ที่สงบ มันก็เป็นสิ่งที่สามารถบ่งบอกได้ว่าเด็กมีความสุขกับเนื้องานนั้นๆ
นอกจากได้ใช้สมาธิจดจ่ออยู่กับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าช่วยพัฒนาจิตใจและอารมณ์ให้นิ่งละเอียดอ่อนแล้วกิจกรรมทางศิลปะยังกระตุ้นจินตนาการและพลังความคิดของคนเราไปในทิศทางที่สร้างสรรค์
มันสายรุ้งกำลังจะตก
ที่เห็นอยู่นี้คือกิจกรรมอักษรมหัศจรรย์ที่สามารถชวนกันมาวาดการ์ตูนด้วยกันทั้งครอบครัวด้วยเทคนิคง่ายๆที่ฝึกให้ใช้พลังความคิดสร้างสรรค์จากตัวอักษรตัวเดียวสามารถแปลงรูปกลายร่างไปเป็นภาพต่างๆได้มากมายไม่รู้จบ
แล้วมันจะมีเสน่ห์อย่างหนึ่งคือว่า ผู้ใหญ่จะคิดไม่ได้ แต่เด็กจะวาดออกมาอย่างที่เขาคิด
ก็แปลกดีแค่กอไก่ถ้าให้นึกก็คงจะนึกไม่ออกแต่ว่าพอลองวาดดูแล้วคือมันได้มากกว่านั้นมันมีรูปทรงอะไรที่จินตนาการได้กว้างมาก
บางทีพ่อแม่เนี่ยคิดอยู่เสมอว่าลูกคิดไม่ได้ทำไม่เป็นไม่มีเหตุผล แต่ปรากฏพอเห็นจากกิจกรรมนี้เขาจะเห็นบางอย่างจากลูกของเขาทำไมลูกมองมุมนี้ได้ และเขาก็ยอมรับตรงนั้น ผมว่าสิ่งเหล่านี้น่าจะเรียกว่าคุณธรรมได้
คุณธรรมจึงงอกงามขึ้นมาได้จากกิจกรรมสร้างสรรค์ที่พ่อแม่ลูกได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันได้ใกล้ชิดผูกพันสัมผัสความรักที่มีต่อกันก่อเกิดเป็นความสุขอบอุ่นในใจ
เขาก็นั่งตักเขาก็อยากให้จับมือวาดด้วย อยากให้เราวาดให้เขาดู ก็เหมือนกับว่านั่งด้วยกันแล้วแบบเป็นคนคนเดียวกันแล้วก็วาด
เมื่อสร้างครอบครัวให้เป็นสภาพแวดล้อมที่ดี ที่บ่มเพาะเด็กๆด้วยความรักความเข้าใจ เด็กๆได้สัมผัสสิ่งดีๆด้วยหัวใจ พวกเขาก็พร้อมจะเติบโตไปเป็นคนที่มีความสุขรู้จักคิดดีทำดีและแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับสังคมต่อไป